ทุกข์ดับทุกข์นะครับ ทุกข์ดับทุกข์ ทุกข์ดับทุกข์เพราะว่าไปอุปทานในขันธ์ทั้งห้านะครับ มันก็เลยเกิดทุกข์ ทุกข์ดับทุกข์นะครับ ดับความเป็นตัวตนของตน ตัวเราของเราตัวกูของกูตัวฉันของฉัน ทุกข์ดับทุกข์นะครับ ทุกข์เกิดขึ้นเมื่อจิตเกิดนะครับ ส่งออกนอก จิตเกิด เวทนาเกิด สัญญาเกิด สังขารเกิด วิญญาณเกิดนะครับ รูปเกิด ท่านจึงให้เรานั้นเห็นทุกข์ แล้วก็วางความทุกข์นะครับ เพราะว่าขันธ์มันจะเกิด มันจะทุกข์ ถ้าขันธ์มันไม่เกิด มันก็ไม่ทุกข์ เขาเรียกว่าขันธ์ไม่ซ้อนขันธ์นะครับ ไม่ว่าขันธ์ทั้งห้า ขันธ์ทั้งสิบ ยี่สิบ สามสิบ เหมือนคนจะเกิด ถ้าเกิดมาก็เกิดขันธ์ห้ามาเป็นทุกข์อีก จิตก็เหมือนกัน ถ้ามันเกิดวิญญาณ เกิดนามรูป เกิดอายตนะผัสสะเวทนาตัณหา ซึ่งมันก็เกิดทุกข์นะครับ ดังนั้นทุกข์ดับทุกข์ อย่าทันให้ทุกข์มันเกิด ทุกข์เกิดแล้วต้องดับทันทีนะครับ เหมือนมันช็อตแล้วก็ต้องตัดทันทีนะครับ หรือว่ามันจะร้อนจับของร้อนแล้วมันต้องวางทันที ถ้ายังจับอยู่มันก็จะไหม้มือ ใจก็เหมือนกันนะครับ ถ้าใจยังเกิด จิตยังเกิด วิญญาณยังเกิดอยู่เนี่ย มันก็จะทุกข์ เพราะว่าความเกิดขึ้นของขันธ์ เกิดขึ้นของวิญญาณ การรับรู้นะครับ เมื่อรับรู้แล้วมันก็จะเกิดอายตนะผัสสะ เวทนาตัณหาอุปทาน ภพชาติ เกิดแก่เจ็บตาย เกิดขันธ์ทั้งห้า เกิดสัญญาจิตนาผัสสะมนสิการ เกิดกรรม เกิดวิบากนะครับ ฉะนั้นการที่ทุกข์ดับทุกข์ซะ ไม่ทันไปจับไปแตะไปต้อง ไม่ทันไปกำหนดเพ่งพิจารณา ก็วางเสียก่อน การจะดูจะฟังดมกลิ่นลิ้มรสสัมผัสจะคิดพูดทำ เพราะว่าถึงเราจะมีปาก แต่ปากมันเป็นกุศลบ้างอกุศลบ้าง มีสมองเป็นกุศลอกุศลบ้าง มีการกระทำมือเท้าเป็นกุศลอกุศลบ้าง สุจริตทุจริตบ้าง มีใจนะครับ มันก็เป็นสุจริตทุจริตบ้าง ฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เอาแน่นอนไม่ได้ ไม่ว่าจะเกิด ไม่รู้ว่าจะเกิดมุมไหนแง่ไหน ไม่ว่าเขาหรือเราจะคิดพูดทำออกมาเป็นคำพูด การกระทำความคิดจิตใจ กุศลอกุศล บุญบาปดีชั่วเศร้าหมองผ่องใส เอาแน่นอนไม่ได้ ไปกำหนดกะเกณฑ์ไม่ได้แน่นอน มันก็เลยเห็นทุกข์แล้วก็ดับทุกข์ซะก่อน เพราะว่าความไม่แน่นอนนี่เองก็เลิก เมื่อเราเล่นพนัน ไม่รู้ว่าจะได้จะเสียเราก็เลิกเล่น ไม่ต้องได้ไม่ต้องเสีย ไม่ต้องไปลุ้น ก็เราก็เหมือนกัน ทุกข์มันจะเกิด แม้มีการเกิดขึ้นแม้เพียงชั่วขณะ ทุกข์ก็เกิดแล้ว ฉะนั้นการดับทุกข์โดยใช้ความทุกข์ระดับ เหมือนของร้อนก็น้ำร้อนก็ใช้น้ำเย็นเข้าไปดับ ชีวิตคนเราก็เหมือนกันนะครับ มันจะทุกข์เวลาเราผัสสะทางใจเป็นหลักนะครับ ใจ ออกมาทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายทางใจ ทุกผัสสะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปก็คือทุกข์ แต่ถ้าทุกข์ดับทุกข์ซะก่อนไม่ทันเกิดขึ้นไม่ทันตั้งอยู่ไม่ทัน ให้มันดับไปเองเราก็ดับซะเอง ไม่อย่างนั้นแล้วมันลามลุกลามบานปลายเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเกี่ยวพันเกี่ยวข้อง กับสิ่งนั้นสิ่งนี้คนนั้นคนนี้ที่นั่นที่นี่เวลานั้นเวลานี้ไม่จบ เมื่อมันไม่จบมันก็ถูกหลอกถูกล่อถูกลวง ให้กระทบกับผัสสะ ให้ดูรู้เห็นดมกลิ่นสัมผัสคิดพูดทำ มันก็สลับไปสลับมาระหว่างกุศลอกุศล ดีไม่ดีเหมาะไม่เหมาะควรไม่ควรใช่ไม่ใช่จริงไม่จริงแน่ไม่แน่ ฉะนั้นการที่เราจะไม่ต้องเป็นทุกข์ในเบื้องต้นท่ามกลางในที่สุด นะครับหรือว่าในทีหลังในทีก่อนทีนี้ก็แล้วแต่ ก็ทุกข์ดับทุกข์ไปเลย ไม่ต้องมาเสียสติเสียสมาธิเสียใจเสียอารมณ์เสียความรู้สึกเสียความตั้งใจทีหลัง ไม่ต้องเสียการเวลารอคอย หรือว่าคอยหวังคอย ให้มันสำเร็จสมปรารถนาซะก่อน ทุกข์ดับทุกข์ซะ เพราะว่า ใจ คนสัตว์บุคคลเราเขาเนี่ย มันถ้าเกิดแล้วมันทุกข์หมดเลย ทุกข์แล้วมันก็เปลี่ยนไปทุกข์อีกแล้วก็จมอยู่กับความทุกข์ แล้วก็ มีตัวตนที่จะพยายามปรับปรุงเปลี่ยนแปลง ให้เล็กให้ใหญ่ให้สั้นให้ยาวให้มากให้น้อยให้เร็วให้ช้าหยาบละเอียดปานนีต ซึ่งมันก็พ้นทุกข์ไม่ได้หรอกเพราะว่าทุกข์มันเกิดแล้วทุกข์ต้องดับทุกข์นะครับไม่ใช่ว่าทุกข์แล้วไปหาความสุขมาดับทุกข์ มาบังความทุกข์หรือว่ามาครอบงำความทุกข์ หรือว่าไปให้มันใหญ่กว่าความทุกข์เสียซึ่งมันก็ไม่ไม่พ้นทุกข์ไปได้ ฉะนั้นการที่เราทุกข์ดับทุกข์ละไม่ต้องเอา เงามาดับตัวตนหรือว่าตนดับเพื่อจะให้มันหมดตัวตน แต่ทุกข์ดับทุกข์ไปเลยไม่ต้องมีเงาไม่ต้องมีตัวตน ตัวตนของตนตัวเราของเราตัวเขาของเขาตัวกูของกูซึ่งมันก็ทุกข์หมด ซึ่งมันเป็นสังโยชน์ นะครับมันเป็นกิเลสเครื่องเศร้าหมอง เป็นตัณหาร้อยลัดเสียดแทงและเผาลนเป็นราคะโทสะโมหะให้เล่าร้อน เป็นอวิชชาให้มืดมน ทุกข์ดับทุกข์ไปซะเลยนะครับไม่ต้อง ต่อเนื่องไม่ต้องต่อตัวต่อตนต่อสัตว์ต่อบุคคลต่อเวลาเวลาอยู่ ไม่เสียเวลา ทุกข์ดับทุกข์ชั่วขณะนะครับทุกข์ดับทุกข์มันก็เคยชินที่จะไม่ทุกข์ทุกข์ไม่เกิด ถ้าทุกข์ยังเกิดอยู่แล้วเราไปหาไม่ดับทุกข์ไปหาสุข ก็คือไปหาทุกข์กันแหละโลกนี้มันไม่มีสุขที่แน่นอนมีแต่ทุกข์เล็ก ทุกข์ใหญ่ทุกข์มากทุกข์น้อยทุกข์สั้นทุกข์ยาวทุกข์มันเปลี่ยนแปลงหรือว่าระหว่างพักทุกข์พักยก แต่เดี๋ยวก็จะทุกข์อีกแต่ถ้าทุกข์ดับทุกข์เลยมันก็ดับไปเลยดับภายใน เพราะทุกข์เกิดจากภายใน เมื่อภายในไม่ทุกข์ภายนอกมันก็ไม่ทุกข์แล้ว เพราะว่าภายนอกมันก็มีก็เหมือนไม่มีเกิดขึ้นก็เหมือนไม่เกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงก็เหมือนไม่เปลี่ยนแปลง มีก็เหมือนไม่มี รูปมีนาม นั้นการที่เรา ทุกข์ดับทุกข์ซะก่อน นะครับทุกข์ดับทุกข์ซะก่อนก่อนที่จะลุกลามบานปลายไปทางความคิดคำพูดการทำความรู้ความเห็นความเข้าใจการตัดสินใจทิฏฐิมานะก็จะได้ไม่เกิดขึ้นอวิชชาตัณหาก็จะได้ไม่อาหาร ฉะนั้นก็เลยทุกข์ดับทุกข์ซะเมื่อทุกข์ดับทุกข์แล้วมันไม่ต้อง ทุกข์แช่ทุกข์จมทุกข์คอยอยู่ ทุกข์มีทุกข์เป็นอยู่ นะเพราะว่าถ้าทุกข์มันเกิดแล้วถึงจะได้จะมีจะเป็นจะดีจะเด่นจะดังก็ทุกข์กันแหละ หรือว่า ได้ดีมีเป็นแล้วมันก็จะเอาอีกก็ทุกข์อีก หรือว่าเวลาไม่ได้ไม่มีไม่เป็นก็ทุกข์อีกเพราะว่าทุกข์มันเกิดแล้ว การการที่เราทุกข์ดับทุกข์ก็คือ ดับเชื้อ ดับเชื้อแห่งความทุกข์ นะครับไม่ต้องไปหาวัคซีนมาดับทุกข์เพราะว่าถ้ามีวัคซีนดับทุกข์เดี๋ยวก็มีเชื้อใหม่ก็เชื้อทุกข์กันแหละแต่มันเปลี่ยนพันธุ์กลายพันธุ์ ฉะนั้นทุกข์ดับทุกข์นะครับไม่ต้องเปลี่ยนคนเปลี่ยนรถเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนเครื่องนุ่งห่มอาหารยารักษาโรคเปลี่ยนที่เปลี่ยนเหตุปัจจัยต่างๆมันเปลี่ยนไม่จบก็ทุกข์เปลี่ยนนั่นแหละทุกข์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทุกข์สลับไปสลับมา ทุกข์ร้อนทุกข์เย็นทุกข์หนาวทุกข์หิวทุกข์กระหายทุกข์เขาทุกข์เราทุกข์ไปทุกข์มานะครับมันก็พ้นทุกข์ไม่ได้ต้องทุกข์ดับทุกข์เท่านั้นแหละมันจึงจะสิ้นทุกข์ มันเป็นหนี้ก็ใช้หนี้เสียก็จบ ทุกข์แล้วดับทุกข์เสียอย่าให้มัน ไปกู้หนี้เพื่อไปใช้หนี้ไปกู้หนี้เพื่อใช้หนี้มันไม่จบ ทุกข์แล้วไปหากินหาเที่ยวหาเล่นหาผัวหาเมียหาลูกหาหลานหาคนหาสัตว์หาบุคคลหาพ่อหาแม่หาพี่หาน้องหาญาติหาศิษย์หาอาจารย์ หาคนรัก หาที่หาทาง หาเงินหางานหารถหาสัตว์หาบุคคล หาลาภหายศหาชื่อเสียงบริวาร หาความดีเด่นดังเก่งกล้าสามารถ ซึ่งมันก็ทุกข์ไม่จบหรอกเพราะมันอาศัยธาตุอาศัยขันธ์อาศัยอายตนะอยู่ ซึ่งธาตุขันธ์อายตนะเนี่ยเป็นที่ตั้งของความทุกข์เป็นที่เกิดของความทุกข์ ทุกข์ดับทุกข์มันก็ไม่มีธาตุไม่มีขันธ์ไม่มีอายตนะมันก็ไม่ทุกข์ถึงจะมีโลกธรรมหรือไม่มีโลกวัชชะหรือไม่ นะครับเพราะว่าเมื่อทุกข์ดับทุกข์แล้วมันก็เป็นความปกติเป็นความสงบเป็นความเย็นความว่างความโล่งโปร่งเบาสบาย มันไม่ต้องคอยทำตัวทำตนแบบไหนเพราะทำแล้วยิ่งทำก็ผิดถูกดีชั่วบุญบาปกุศลอกุศล ได้เสียเจอจากพบพลาดเอาแน่นอนไม่ได้ ฉะนั้นทุกข์ดับทุกข์ไปซะเลยก็ไม่ต้องมี ตัวปัญหาที่จะคอยกำเริบมีคนที่จะเป็นปัญหามีสัตว์มีสิ่งของ มีธาตุมีขันธ์มีอะไรที่เป็นปัญหาต่อไป ทุกข์ดับทุกข์นะครับทุกข์ดับทุกข์มันก็ จบ นะครับ มันก็ถึงจุดจบจุด ตายจุดเปลี่ยน นะครับ หรือว่าจุดสิ้นสุด ทุกดับทุกนะครับ มันก็ไม่ต้องเริ่มซะก่อนจึงจะดับ มันก็ไม่ต้องเริ่มซะเลย มันก็สิ้นทุก นะครับ มันก็ไม่เริ่มเป็นทุกข์ เขาเรียกว่าไม่เริ่มตัวหัวตัวร้อน ไม่ต้องหายากิน ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วมันทนทุกข์หรือว่าต้องดับทุกข์ทันทีหลัง ซึ่งมันช้าไม่ทันการ ไม่ทันเวลา นะครับ เพราะทุกข์เป่าๆเสียแล้ว แต่ละภพแต่ละชาติ ฉะนั้นทุกข์ดับทุกข์ไม่ทันเกิดภพชาติ ไม่เกิดภพภูมิ ไม่ทันก่อกรรม ไม่ทันเกิดกิเลส ไม่ทันเกิดวิบาก ทุกข์ดับทุกข์ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ ทุกข์ดับทุกข์ ทุกข์ดับทุกข์ก็จะว่างโล่งโปร่งเบาสบาย ทุกข์ดับทุกข์ดีๆนะครับ